คันก็คือไม้ในต่งางหากาไ้จับไม้จับเหล็กกะไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกถ้าจับไม้อะมีลูกวงแน่อึ๊บอึ๊บนั่นก็ภูเขาเราลงลงโถงอึ๊บมาไม่ไง อากาศดีจังวิวสวยเอ้าไม่เคยเห็นเหรอนี่ไงดิฉันถ่ายให้ดูบ่อยอยู่นะนี่ไงอันนี้เป็นหน้าบ้านนะคะทุกคนนี่เป็นหน้าบ้านดิฉันจะตุตะนิดหนึงเพราะว่าดิฉันอ้วนนู่นเป็นหน้าบ้านก็จะเห็นเขาเขาแบบนั้นเลยเหล็กจันไม่ใช่เหล็กสตงอนี่ค่ะก็จะแบบนี้ เขาอน,นุหน้าบ้านทางเข้าบ้านแต่บ้านแต่บ้านหันไปทางนี้นะบ้านไม่ได้หันออกถนนนะคะทุกคนเพราะว่าดิฉันไม่ต้องการให้บ้านมันหันออกถนนด,ดิฉันต้องการแบบนี้เพราะว่าอยากใช้พื้นที่ให้มันเต็มที่ก็เลยหันบ้านมาทางนี้หน้าบ้านให้มันมาทางนี้นี่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แบบนี้สาวเยอะค่ะเพราะว่ามันตามตัวบ้านนี่เดี๋ยวตรงข้างหน้านุ้นยังทําอีกหลายอย่างอยู่นะคะยังไม่เสร็จข้างหน้าข้างหน้าบ้านยังทําอีกหลายอย่างนะคะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จง่ายค่ะยังอีกเยอะอยู่ยังอีกหลายยังอีกหลายเรื่องอยู่อีกยังมีอีกสองงานใหญ่ๆวิวสามรอหกสิบองศาถูกต้องค่ะนี่ แล้วก็แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นโซนห้องนอนกับห้องน้ําข้างบนนะคะอันนี้เป็นโซนห้องห้องน้ําข้างบนห้องน้ํากว้างมากเห็นไหมห้องน้ําใหญ่มากห้องน้ำกว้างมีอ่างมีอ่างด้วยนะมีอ่างกุชชี่ด้วยนี่ห้องนอนแล้วก็ อันนี้เป็นบันไดาทางขึ้นชั้นสองค่ะบันไดจะขึ้นฝั่งนี้บันไดชั้นสองจะขึ้นทาง,ทางนี้ค่ะอืมแพรลี่คิงดอมก็เนิดเลน,น,นหน่อยๆค่ะห,ห,ห้องน้ำมีวิวใช่เข้าห้องน้ำเห็นวิวภูเขานี่นี่หนูก็จะเห็นหมดเลยใครทำอะไรตรงนี้เป็นห้องทำงานค่ะห้องข้างบนนี้เป็นห้องทำงานโดยเฉพาะเลย ข้างบนนี้เป็นอันนี้ฝั่งนี้เป็นห้องทํางานนะคะจะมีห้องน้ําในตัวอีกห้องหนึ่งห้องทํางานก็มีห้องน้ําในตัวค่ะเข้าทางนี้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 นี่เข้าทางนี้ประตูประตูเข้าทางนี้ประตูเข้าทางนี้ซึบเข้ามานี้แล้วก็เป็นห้องทํางานเดินมานี้ก็เป็นห้องทํางานหมดเลยแล้วก็มีระเบียงตรงนี้เป็นระเบียงอันนี้เป็นระเบียงตรงข้าง เป็นระเบียงข้างห้องทำงานก็จะเห็นหมดว่าใครทำอะไรยังไงเห็นหมดเลยค่ะเห็นวิวหมดเลยสามร้อยหกสิบองศาเห็นหมดเลยชินแสมาดูให้ให้มาดูทำไมคะให้มาดูทำไมคะเวลาเหนื่อยชินแสไม่ได้มาช่วยเหนื่อยคะ่ะจะเสนอหน้ามาทำไมอะชินแสะจะเสนอหน้ามาทำไมล่ะเอาไปดูบ้านตัวเองเถอคะ่ะ เวลาเหนื่อยทินแสไม่ได้มาเหนื่อยด้วยนะคะมีตังก็อยากสร้างแบบไหนก็ทําไปเถอะคะ่ะอืมนี่น,นี่หน้าบ้านหน้าบ้านนู่นไงต้นไม้ใหญ่ต้นนู้นไงที่รอดแล้วไงนุ่นเน่เน่เนเห็นไหมนุน่นต้นนู้นเห็นไหมมันเริ่มมีใบล่ะไอ้มาผมกลับแล้วเว้ตายพายแอดกลับเลย ไม่รีบกลับจัง่ะนู่นค่ะอีต้นนู้นน่ะที่แรกมันจะตายที่แรกมันจะตายแล้วมันก็ไปตายละอันนี้เป็นต้นที่ว่าเมื่อกี้ไงต้นจะแบกพูดใหม่ค่ะขอแคบหน่อยพูดว่าอะไรคะอ๋อพูดเรื่องชิ้นแสจะบอกว่าเวลาเหนื่อยมันไม่ได้มาเหนื่อยกับเรานี่ค่ะจะให้มันมาดูทําไมอ่ะบ้านเรา โตแล้วคิดเองไม่เป็นเหรอคะทำอะไรต้องให้คนอื่นมาบอกอยู่ตลอดฮะคิดเองไม่เป็นเหรอโตแล้วคิดเองเป็นบ้างสิททาอะไรเอาให้มันดูเอาให้มันดู่วงจุ้ยที่แท้จริงอะ่ะมันคือการจัดโซนนิ่งของบ้านให้มันดูแบบร่มลื่นและให้ให้มันดูเหมาะสมสะดวกสบายต่อการใช้งาน มันคือหลักมันไม่ใท่คือหลักอะไรที่มันไอ้นี่เลยคุณไม่ต้องไปจําเป็นต้องมาดูเลยการวางแปลนห้องน้ําห้องครัวเอ่ยวางยังไงจะไม่ให้มันดูแบบให้มันมีกลิ่นอับหรือว่าให้มันประเจิดประเจอ,เจอห้องน้ําไม่ควรตรงกับห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหลักที่มึงโตมึงก็คิดได้มึงจะต้องให้คนอื่นมาบอกทําไมว่าการวางโซนนิ่งโซนนิ่งแบบนู้นแบบน,แบบน,แบบนี้มันควรอยู่ยังไงแบบไหนเนี่ยคิดเองได้หมดค่ะมันไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาดูเลย การจัดแปนบ้านผังวางวางผังบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เราดูได้เราดูได้เนี่ยอย่างของดิฉันก็เห็นไหมดิฉันก็วางมุมวางอะไรไว้ทั้งหมดไม่เห็นมีตรงไหนขัดหูขัดตาเลยนะตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่รู้สึกว่าแปนบ้านที่วางไว้แล้วก็ทําออกมาเนี่ยมันมีโซนไหนที่รู้สึกแบบขัดหูขัดตาไม่มีเลยนะมีแต่รู้สึกว่าเออมันสวย โอเคใช่มันเป็นแบบที่เราวางวางแผนไว้อะไรไว้มอเห็นปะละ่ะเนี่ยสร้างบ้านเพื่อให้แม่ตีแบตบเดี๋ยวต่อไปนี่หน้าโรงงานน่ยกว้างกวางไอ้มมึงจะตีไปเท่าไหร่เงี้ยปะเนี่ยตีไปสิ้สาบายหูสบายตาแล้วมันไม่มันไม่วุ่นวายกับใครครับทุกคน ตอนนี้ไม่วุ่นวายกับใครด้วยใช่มันคือมีพื้นที่ให้เยอะอะมีพื้นที่ให้เยอะอ่ะไม่ท้องทะเลาะกันอะ่ะคนละมุมอะ่ะมีพื้นที่ให้เยอะอ่ะไม่ต้องทุนไม่ทะเลาะกันแน่นอนตรงนี้ก็เป็นโซนในครัวตัวนี้เป็นครัวคะ่ะตัวนี้เป็นครัวแล้วเดี๋ยวตรงนี้จะทำห้องเก็บของอีกอันหนึง่งเงียบ เงียบ <ee> <h up> ค่ะมันไม่พุกผ้า่านทุกคนเวลาเราจะซื้ออะไรทําอะไรเราก็ขับรถไปในเมืองเอาขับรถไปในเมืองก็แค่ดิฉันขับรถไปในเมืองก็แค่30นาทีแต่บ้านอ่ะควรอยู่แบบนี้บ้านอ่ะควรอยู่อย่างนี้ไม่รู้่ะสําหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่าในเมืองไม่ใช่ที่ที่น่าอยู่อ่ะถ้าเราเลือกได้นะดิฉันรู้สึกว่ามันอึดอ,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 อัดจอแจแล้วก็ปัญหาเยอะผู้คนที่อยู่ด้วยก็เป็นผู้คนที่แปลกหน้า มันไม่ใช่เหมือนเหมือนเราอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันก็พอรู้จักกันเป็นญาติพี่น้องกันห่างๆกันหรือคนในหมู่บ้านรู้จักกันมันก็รู้จักกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ใช่ไหมมันก็มีความแบบมันก็มีความแบบมีความเป็นกันเองอ่ะแต่เวลาเราไปอยู่บ้านในเมืองอ่ะมันเหมือนแบบไม่รู้สิคนร้อยพ่อพันแม่คนต่างที่ต่างถิ่นมาอยู่ด้วยคือมันไว้ใจใครไม่ได้เลยอ่ะมันไว้ใจใครไม่ได้เลยแล้วก็มีปัญหานิดปัญหาหน่อยก็ มันก็ไม่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดิฉันรู้สึกว่ามันถ้าความถ้อยทีถ้อยอาศัยนะถ้าเราอยู่แบบเนี้ยห่างๆนะพูดถึงว่าห่างๆนะอยู่แบบเนี้ยไม่ติดกับใครยังดีกว่าสบายใจกว่าแต่ถ้าไปอยู่ใกล้คนอื่นมากๆอ่ะความถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมันไม่มีดิฉันเห็นว่าโดยเฉพาะในสังคมเมืองนะบางเรื่องมันไม่ควรทะเลาะกันมันก็ทะเลาะกันนะเพราะว่าทาไมมันถึงทะเลาะกันด้วยการออกแบบพื้นที่การใช้ชีวิตการอยู่อ่ะมันบังคับให้เราต้องทะเลาะกัน บางทีเราไม่ได้เห็นบางทีเราไม่ได้อยากทะเลาะนะแต่ด้วยการจัดสรรพื้นที่การอยู่อาศัยที่มันไม่เพียงพอต่อมนุษย์มันบีบให้เราต้องทะเลาะกันเช่นพื้นที่หน้าบ้านแคบเกินไปที่จอดรถไม่มีอย่างเงี้ยบ้านติดกันเกินไปการใช้เสียงเอ่ยอะไรเอยมันเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องไปทะเลาะกับคนอื่นมันเลี่ยงไม่เลี่ยงยากมากโดยเฉพาะเป็นที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรที่มันแบบเป็น เป็นทาวน์เฮาส์อะที่มันแบบเป็นล็อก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 อะว่าอยู่ยังไงมันอยู่ยังไงอะเออคือมันเปิดสมมติเราบางคนเนี่ยวัยรุ่นโดยเฉพาะยิ่งอะถ้ามีบางบ้านครอ,อบครัวบางครอบครัวบางบ้านเขามีสมาชิกครอบครัวเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยเป็นเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยที่ะฉันดูข่าวอมารินอะกลางคืนมันไม่นอนอย่างเงี้ยมันนอนกลางวันกลางคืนมันไม่นอนอกลางคืนมันไม่นอนมันปะมัน ตั้งวงปาร์ตี้กันกินน้ำท่อมฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยซ่อมรถกันเบิ้ลลดเสียงดังลองท่อลองลดลองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วสมมติว่ามันไปอยู่ข้างบ้านห้องถัดไปเป็นบ้านของคนที่เขาทำงานกลางวันแล้วเขาต้องนอนกลางคืนอย่างเงี้ยโอ้ชิบหายเลยชิบหายเลยชิบความชิบหายเกิดแน่นอนจะไม่ทะเลาะกันยังไงอีกคนหนึ่ง อยากตื่นอีกคนหนึ่งอยากนอนเนี่ยมันจะไม่ทะเลาะกันได้ไงมันไม่มีทางหรอกมันก็ต้องทะเลาะกันมันก็ต้องทะเลาะกันเด็กมันไม่นอนเอออาจริงปะล่ะจริงไหมไอเราทํางานมาเหนื่อยทั้งวันแล้วกูอยากนอนอย่างเงี้ยเออแต่อีเพื่อนบ้านดันมีลูกเป็นวัยรุ่นแล้วเสือกไม่ไม่นอนมันไม่อยากนอนกลางคืนเงี้ยเปิดเพลงแต่งรถกันฉ่ำเลยทั้งเสียงเพลงเสียงรถเบิ้ลรถจะไปอยู่ยังไงอ่ะ คุณจะไปอยู่ยังไงเออดิฉันถึงว่าดิฉันอยู่แบบนี้ดีกว่าสบายใจกว่าหรือบางคนนะอยู่อพาร์ตเมนต์อุตส่าห์หนีไปอยู่ชั้นสูงๆแล้วนะแม่งเสือกไปอยู่ใกล้ตลาดแม่งเสือกไปอยู่ใกล้ตลาดและอีตลาดเนี้ยจัดจัดงานคอนเสิร์ตบ่อยมากมีดนตรีมาฉ่ำเปิดปิดวิกหมอลำฉ่ำอย่างเงี้ยมึงจะอยู่ยังไง <laughs> มึงจะอยู่ยังไง มึงจะอยู่ยังไงมึงจะอยู่ยังไงเครียดไหมเครียดแล้วความอันที่น่ากลัวคือความเครียดอะบางทีอะถ้ามันนานๆทีมันไม่เท่าไหร่อะแต่มันถ้ามันเป็นความเครียดสะสมสะสมอะมันมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตนะมันมีผลกระทบต่อสุขภาพจิตนะมันจะทําให้เราเป็นคนแบบบางทีอะฟีลขาดฟีลขาดหรือว่าแบบบางทีก็โมโหง่ายฟีลขาดเพราะว่าบางทีเรานอนไม่พอบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเออไม่ไหวยังไม่ฉันฉันถึงไม่ค่อยอยากอยู่อ่ะ ถ้าอยู่ในเมืองต้องเลือกโซนนิ่งดีๆนะคะโลกเลือกโซนนิ่งดีๆไม่ให้มันแบบพุกพ่านมากอืมใช่เราก็จะหงุดหงิดง่ายตามไปด้วยนี่เห็นป่ะูนเห็นปะ่ะเออ กนที่ฉันถ่ายก่อนอืมใช่มันมีบ้านในบ้านอีกฝั่งคืออันไหนคะทุกคนอันไหนมีบ้านนี่มีบ้านรอบข้างที่คนที่คนกลัวว่าแพรรี่อยู่อันตรายหรือเปล่าไมไ่อันตรายคะ่ะ เดี๋ยวฉันจะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนดีฉันขอจะลงไลฟ์แล้วเด็กแป๊บดีฉันไปแล้วนะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะกดติดตามด้วยเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะขอบคุณค่ะขายทุเรียนนะจ้าขอบคุณค่ะ